สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 28 ตุลาคม 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าโทเค็นแก้บนแก้ล่าง ก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าวันนี้ความจริงผมลาป่วยจะนอนชั้น 14 เขาก็มีไว้เฉพาะเทวดาครั้นจะนอนทำเนียบถึงผมชอบสร้างภาพว่าบ้างานหามรุ่งหามค่ำแต่ก็นอนไม่ได้เพราะไม่ใช่นายก แค่หลับนกที่สำนักงานหลับพอได้ฉะนั้นก็คุยกันไปซะเลยเพื่อไทยเขามีหัวแล้วนะรู้ยังเมื่อวาน 27 ตุลาคม 66 อุ๊งอิ๊งแพทองธารขึ้นเป็นประมุขพรรคสืบต่อสายเลือดพรรคตระกูลชินวัตรคือพรรคเพื่อไทยนับเป็นทายาทรุ่นที่ 4 ต่อจากพ่อทักษิณอาเขยสมชายและอาปู่ยิ่งลักษณ์และอุ๊งอิ๊งนี่แหละที่ได้รับการวางตัวเป็นนายกของตระกูลในอันดับต่อไป คือจากนายกเศรษฐานายกนอกตระกูลนอกจากอดีตนายกสมัครที่ถูกหักหลังจนตรอมใจตายคนที่2ก็นายเศรษฐานายกคนปัจจุบันนี่แหละ มีคนช่างถามทำไมไม่ให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกซะเลยต้องให้เศรษฐามาเป็นทำไมเป็นคำถามเฉยเฉยเคยดูหนังจีนไหมก่อนฮ่องเต้จะเสวยเขาต้องเอาเข็มเงินหรือว่างาจิ้มอาหารแต่ละจานให้ขันทีชิมก่อนถ้ามียาพิษขันทีก็ชักแงกแงกแงกน้ำลายฟูมปากสีแงแก่แทนฮ่องเต้นี่ก็เหมือนกันแหละเลือกตั้งการแลนสไลด์แต่เพื่อไทยกลับหงายท้องพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายแลนสไลด์แทนกว่าจะส่งชลน่านไปเล่นเกมซ่อนตูดแมวหลอกให้ก้าวไกลดมจนเสียสิทธิ์เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลให้เพื่อไทย ต้องตีบทคนสองหน้าวาจาสองลิ้นแทบเสียหมาทั้งคอกยันหัวหน้าคอกก้าวไกลกว่าจะรู้ตัวว่าเสียท่าให้ผู้ใหญ่หลอกเด็กเพื่อไทยก็ไปตั้งรัฐบาลสมานฉันท์กับฝ่ายเผด็จการเรียบร้อยซะแล้วเด็กเพิ่งพ้นวัยฉี่รดที่นอนมันก็หัวร้อนไปเท่านั้นตอนนั้นก้าวไกลกำลังของขึ้นเมื่อดิวรักกลายเป็นดิวลวงแค้นของก้าวไกลมันก็เดือดระดับคูณ2เสี่ยงลงถนนศึกหลอกเด็กจนเกิดจลาจลขืนส่งอุ้งอิงขึ้นไปรับหน้าตอนนั้นมันก็ไม่ต่างฮ่องเต้เสวยอาหารโดยไม่ผ่านการชิมของขันทีเศรษฐาไม่ต่างขันทีคนนั้นปรากฏว่าเด็กหัวร้อนบ่มีไกด์ดีแต่หมกมุ่นเรื่องเซ็กเรื่องเพศเรื่องเฟกเรื่องของเมาเหล้าเบียร์จากขึ้นสูงเลยหัวลงต่ำเลยสะดือขันทีตัวทดสอบไม่ตายหมายความว่าผ่านด่านอันตรายประเทศไทยอาหารฮ่องเต้จานนี้ปลอดภัยฉะนั้นนายกขันทีก็ควรเตรียมทำใจอยู่ไปจนถึงพฤษภา67รับหน้าเสือคุกจากนโยบายตกเบ็ดแจก 5.6 แสนล้านเรียบร้อยแล้วถ้าไม่แจวไปก่อนเองก็จะตกอย่างเจ็บเหมือนสมัครเพื่อไทยเป็นพรรคของตระกูลชินวัตรเขาเศรษฐาก็ต้องเข้าใจเพราะตัวเองก็ไม่ต่างทักษิณ ทักษิณคิดยังไงเศรษฐาก็คิดอย่างนั้นในเรื่องสมบัติของตระกูลก่อนเป็นนายกเศรษฐากล้าโอนหุ้นแสนสิริให้คนนอกตระกูลไหมล่ะก็ไม่กล้าเศรษฐาโอนหุ้นทั้งหมดกว่า600ล้านหุ้นให้ลูกสาวนางสาวชนันดาทวีสินตำแหน่งนายกนี่เหมือนกันไม่ต่างหุ้นชินคอร์ปที่ทักษิณซุกไว้กับคนใช้คนขับรถชั่วคราวถึงเวลาก็โอนกลับให้ลูกสาวลูกชายเขาหมดมันเป็นสัจธรรมนิติกรรมเชิงช่อฉนเศรษฐาจะเล่นการเมืองยังโอนหุ้นแสนสิริให้ลูกสาวและมันเป็นไปได้หรือที่เพื่อไทยได้อำนาจเหนือประเทศแล้วทักษิณจะไม่โอนอำนาจที่ฝากเศรษฐาไว้กลับคืนมาให้ลูกสาวฉะนั้นมันก็โยงมาถึงเรื่องแจกดิจิตอลโทเค็นคนอายุ16ปีขึ้นไปแจกทั่วหน้าคนละ 10,000 56 ล้านคนจำนวนเงินรวม 5.6 แสนล้านบาทนั่นแหละระวังเถอะทักษิณหลอกไปติดคุกแทนลูกสาวเขาแล้วเศรษฐาคุณก็จะเหมือนบุญทรงที่ถูกยิ่งลักษณ์ใช้เป็นเหยื่อหลอกไปติดคุกส่วนตัวเองลอดช่องหมารอดหนีสบายผมดูแล้วนะต่อให้ยักกระสายวิธีแจกไปแบบไหนแต่การจะหาเงิน 5.6 แสนล้านมาแจกถ้าไม่กู้ก็ต้องวิธีฉ้อฉลทางงบประมาณซึ่งมันคุกทั้งนั้นตอนนี้ยอมใช้แพลตฟอร์มกรุงไทยแต่ยังดันทุรังไม่แจกเงินสดแต่แจกเป็นคูปองผ่านแอปดิจิตอลวอลเล็ตมันก็ไม่พ้นพิรุธประเด็นว่าทำไมต้องเป็นโทเค็นและทำไมต้องจัดทำระบบแอปใหม่ไม่ใช้แอปเป๋าตังเพราะแจกเงินสดผ่านแอปเป๋าตังมันไม่มีค่าโทเค็น56 ล้านโทเค็นหรือเปล่าคนเขาสงสัยต้องเข้าใจว่าโทเค็นนี้คลังแบงก์ชาติก็ไม่ออกเองมีบริษัทเอกชนที่ได้รับอนุญาตให้ออกโทเค็นเป็นผู้ออกซึ่งก็ต้องมีค่าทำระบบระดับหมื่นล้านตอนแรกโทเค็นกลับเป็นเงินสดตอนจบโครงการบริษัทเอกชนที่ให้บริการเขาก็ต้องคิดค่าธรรมเนียมไม่ต่ำกว่า 3% 5.6 แสนล้าน 3% ส่วนนี้กี่หมื่นล้านคิดกันเองรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์บอกใช้แพลตฟอร์มกรุงไทยแต่จะพัฒนาระบบดิจิตอลวอลเล็ตขึ้นใหม่รองรับการแจกและว่าใช้เงินอีกนิดหน่อยไม่เกิน 12,000 ล้านบาท 12,000 ล้านนิดหน่อยนั้นภาษีประชาชนไม่ใช่เงินพรรคเพื่อไทยและรู้เปล่าค่าปรับปรุงระบบรายปีอีกไม่น้อยกว่าปีละหมื่นล้านคำถามที่ตามมาจึงมีว่าทำไมไม่ใช้แอปเป๋าตังของกรุงไทยไปเลยล่ะจะได้ไม่ต้องเสียเปล่าอีกนับหมื่นหมื่นล้านบาทอันนี้ผมไม่มีเจโตปริยญาณจึงเดาใจเศรษฐาจุลพันธ์ไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งพอจะบอกได้คือการพัฒนาแอปใหม่ต่างหากนั่นหมายถึงข้อมูลส่วนบุคคลไม่ต่ำกว่า56ล้านคนตกอยู่ในกำมือพรรคเพื่อไทยยิ่งตอนนี้จัดเกรดคนไหนจนคนไหนกึ่งจนกึ่งรวยคนไหนรวยโดยวัดจากบัญชีเงินฝากและบัญชีเงินเดือนแต่ละคนชิบหายกันใหญ่เลยตานี้ก็ต้องไปไล่ตรวจบัญชีแต่ละคนตามแบงก์ตามบริษัทห้างร้านซึ่งเรื่องการเงินของแต่ละคนนั้นเป็นข้อมูลลับส่วนตัวที่สำคัญมากแบงก์ไหนขืนนำไปเปิดเผยมีสิทธิ์ถูกฟ้องและถ้าข้อมูลนี้รั่วไหลออกไปแบงก์จะต้องรับผิดชอบด้วยอย่าลืมข้อมูลนี้มันไปอยู่ในแอปการเมืองเพื่อการเมืองชั่วคราวไม่เหมือนแอปเป๋าตังซึ่งเป็นระบบของรัฐใครมาเป็นรัฐบาลก็ใช้ได้ไม่ใช่แอปเฉพาะของพรรค และบริษัทร้านค้าที่เข้าโครงการรวมทั้งผู้รับเงิน 10,000 บาทนั้นต้องลงทะเบียนนั่นหมายถึงทั้งหมดจะเข้าอยู่ในระบบการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของกรมสรรพากรและเงินฝากในบัญชีรวมถึงแวต 7% คุกรออยู่เช่นนี้เศรษฐาแม้ปากแข็งแต่ตูดนิ่มปล่อยเริ่มหาวิธีเล่นแร่แปรธาตุจะดึงงบประมาณในอนาคต 4 ปีมาแจกก่อนในปัจจุบันถามว่าจาก 28 ตุลา 66 ถึง 28 ตุลา 70 แน่ใจหรือว่าเพื่อไทยเศรษฐายังเป็นรัฐบาลอยู่เอาเงินอนาคตมากินก่อนแล้วทิ้งขี้ไว้ให้รัฐบาลต่อไปมาล้างมาเช็ดทำเหมือนตอนทักษิณเป็นนายกทำเงินน่ะใครก็เอาแต่ภาระประเทศคือหนี้ใครจะรับผิดชอบ งบประมาณแต่ละปีแทนที่จะได้นำไปพัฒนาประเทศกลับต้องถูกตัดถูกหั่นไปสนองเพื่อนโยบายหาเสียงพรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่มีใครได้ประโยชน์ยั่งยืนเลยนอกจากเพื่อไทยโดยตรงการตั้งงบผูกพันไป4ปีถ้าใช้เพื่อการลงทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นมีเหตุผลแต่เอามาเป็นเงินแจกแก้บนตอนหาเสียงมันไม่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยตรงกันข้ามมันบ่อนทำลายความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจทางการเงินการคลังและสังคมทั้งปัจจุบันและอนาคตเห็นชัดดูสิทุกวันนี้สังคมไทยเป็นสังคมรอแจกไปหมดแล้วคำว่าหนักเอาเบาสู้ทำงานเอาเหงื่อแลกเงินแทบไม่มีทุกอย่างรอรัฐแจกไฟไหม้น้ำร้อนลวกขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกโยนเป็นภาระรัฐหมดเงินแก้บนนี่แหละมันทำให้เกิดระบบเงินแก้ล่างเงินแก้ล่างก็ค่าทำระบบใหม่ค่าออกเหรียญดิจิตอลโทเค็นค่าธรรมเนียมบริการนำโทเค็นขึ้นเงินและการที่ร้านค้าต้องเก็บโทเค็นไว้1ปีถึงจะนำมาขึ้นเงินได้ตามรอบงบประมาณแต่ละปีรวม4ปีนั้นจะทำให้เกิดตลาดมืดรับซื้อโทเค็นบริษัทร้านค้าไหนอยากได้เงินก่อนก็เอาโทเค็นมาขายลดราคากับพ่อค้าตลาดมืดสมมุติมีอยู่ 100,000 โทเค็นเท่ากับ 100,000 บาทขายเขาไปหัก 10% ก็เหลือ 90,000 บาทใน 5.6 แสนล้านตลาดมืดจะฟันค่ารับซื้อเหมือนการซื้อขายเช็คล่วงหน้าไปอีกเท่าไหร่สรุปมันกระตุ้นเศรษฐกิจหรือกระตุ้นโกงไอ้เงินแก้ลากนี้จะทำลายระบบทั้งระบบเศรษฐกิจทั้งระบบการเงินการคลังรวมทั้งมาตรฐานประเทศย่อยยับมันเกิดไม่เกิดก็ได้กรณีนี้แต่ผมฝากให้คำนึงถึงกันเอาไว้ในการเมือง DNA ทักษิณต้องเข้าใจกันให้ชัดกระทรวงการคลังเป็นคลังของประเทศเพื่อประเทศแต่วันนี้โดยรัฐมนตรีคลังชื่อเศรษฐากำลังให้คลังประเทศเป็นคลังของเพื่อไทยโดยเพื่อไทยและเพื่อไทยผมไม่ห้ามนะถ้าคุณอยากเป็นนักโทษเทวดาคนที่สองนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 28 ตุลาคม 2566 ก็นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้คิดได้ชมได้ฟังกันนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้แต่นั่นต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ท่านแสดงความคิดเห็นนะครับการแสดงความคิดเห็นนั้นต้องไม่ไปพาดพิงใครและต้องไม่ใช้วาจาที่หยาบคายเพราะแสดงถึงสติปัญญาของคนที่แสดงความคิดเห็นนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ครับ